ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สั่งอะไรมาให้กินคะเนี่ย
แม่สั่งพิซซ่าให้กิน
อืมแล้วต้อง นี่อัดวิดีโอ เพื่อยืนยันดูนะครับผม มีครั้งหนึ่งนะครับ สั่งมาทานแล้วทีเนี้ย ไรเดอร์น่าจะขับรถเร็วเกินไปนะครับ หรือว่าเบรกหรือขับรถไม่ค่อยดีนะครับผม หน้าพิซซ่านี่กองกันเละเทะไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลย จะลองมาเปิดดูนะครับว่า อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นขนมน่าจะไม่เป็นไรนะครับผม แต่เราจะมาดู ดูว่าหน้าพิซซ่ามันจะเละเหมือนวันนั้นหรือเปล่านะครับผม วันนั้นเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้ยืนยันไว้นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายวิดีโออัดไว้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะถ้าเละเนี่ยเราวันนี้คง คงต้อง <laughs> อ่า ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นแบบไม่ค่อยมีชีส ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่
ซอสหายไปไหน
วันนั้นเนี่ยโอ้โหหน้ามากองไหลมารวมกันนะครับวันนั้น วันนี้ก็เลยต้องอัดวิดีโอดูนะครับ ว่า ว่าโอเค
มันช่วยกิน
ค่ะกินก็กินก็รอกินก็แป๊บหนึ่งค่ะลูกใจเย็นนะลูกนะ อ่า นี่หนึ่งกล่องแล้วนะครับ นี่หนึ่งกล่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มีโปรนะครับผมมา จากพิซซ่า คอมพานีนะครับ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผม ลองเข้าไปดูนะครับผมมีโปรราคาถูกนะครับผม เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผม ถาดกลาง ถาดกลางนะครับผม ถูกนะครับ ช่วงนี้ อ่า นี่ก็โอเคนะครับสวยไหมครับ
ซอส
เพราะว่ากินอันนี้หรือเปล่าลูก
ซอสตรงนี้
มีค็อกเทลกุ้งมั้งเนี่ย อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องพาวเว่อร์ขอทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวค่ะอาอย่าลืมกดไลค์หรือฝากกดไลค์และกดติดตามให้น้องพูด้วยนะคะของการจากเขาอาจจะกดมานี้
จบจบ
กัดกัดกัด นี่ดูพิซซ่าก่อนนะคะ